สวัสดีค่ะ ตอนนี้นกพามาดูที่เหมาะทำบ้านสวนวัยเกษียณวิวเขาใหญ่แบบนี้นะคะ ที่แปลงนี้อยู่ตำบลเกาะโพธิ์อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ พี่เขาขาย แปลงนี้ค่ะ ข้างบ้านเขา3ไร่เนื้อที่3ไร่นะคะ ขายยกแปลง3.3 ล้านโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ เดี๋ยวนกแนบรูปโฉนดลงไปในคอมเมนต์นะคะ รูปที่สวยค่ะ รูปที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ อันนี้ล้อมรั้ว จริงๆล้อมรั้วรอบที่เขาเกือบ6ไร่อะแต่เขาแบ่งขาย3ไร่โฉนดมันแบ่งแยกไว้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เขาซื้อแล้วนะคะ แล้วเขาก็ขุดร่องสวนเอาไว้แบบนี้นะคะ ในร่องสวนเนี้ยก็จะมีมะม่วงสตอมังคุดมะพร้าวมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงเขียวเสวยเนี่ยออกลูกพร้อมทานแล้วนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็มี กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ สะเดาสะแก แล้วก็ เป็นเนี่ยกระเจี๊ยบอ่ะ จริงๆเขาบอกสมัยก่อนกระเจี๊ยบเยอะกว่านี้นะคะ แต่เขาตัดออกไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ ตรงที่นกยืนเนี่ยเป็นโคกที่เขาขุดท้องร่องขึ้นมาถม ก็คือแปลงนี้ปลูกบ้านได้หลายหลังเลยล่ะค่ะ3ไร่เนี่ย นั่นตรงนั้นแนวรั้วนะคะ ที่นกแพลนไปเนี่ยแนวรั้ว หน้ากว้างติดถนน ถนนด้านหน้าทางสาธารณประโยชน์นะคะ 49 เมตร แล้วก็ถ้าเกิดหันหน้าเข้าที่ จากเสานู้น แล้วก็แพลนมาทางนี้ เห็นวิวเขาอย่างนี้นะคะ นี่นกอยู่ริมแปลงนะคะ ไปถึงต้นสะเดา ประมาณ 87 เมตร แล้วก็จากต้นสะเดาตามแนวรั้วนี้ไป ท้ายแปลง 50 เมตร และด้านข้างฝั่งนู้น 109 เมตรนะคะ ถนนกว้าง 6 เมตร ข้างหน้าเป็นถนนหินคลุกค่ะ เดี๋ยวนกย้ำเนื้อที่นะคะ เนื้อที่ 3 ไร่ ขายยกแปลง 3.3 ล้าน พร้อมโอนนะคะ ตรงนี้ค่าโอนเขาเสียเยอะ เพราะว่าเขาเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ที่สวยไม่ต้องถมเลยค่ะ เนี่ย เพราะว่าเขาเอาดินข้างนอกมาถมเมื่อ2 ปีที่แล้ว ดินแน่นแล้ว ดินแน่น เพราะเขาสร้างบ้านอยู่ริมข้างตรงนี้แล้ว ไม่ต้องกลัวทรุดนะคะ แล้วก็เราได้บ่อ1ลูก แต่ตอนนี้บ่อมันรกอยู่ เดี๋ยวเขาจะลอกบ่อออกนะคะ บ่อตรงนี้เนื้อที่ประมาณ1งานนะคะ ตอนหน้าน้ำเนี่ย น้ำขึ้นมาประมาณขอบบ่อค่ะ ไม่ขึ้นมาเลย ไม่ขึ้นมาเลยข้างบนนี้นะคะ หน้าแล้งก็ยังมีน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาลอกคลอง แล้วก็พวก ต้นไม้ใหญ่ๆพวกนี้ก็เป็นพวก สะเดาสะแกอะไรพวกนี้ร่มรื่นนะคะ น่าอยู่ แปลงนี้นกบอกเลยเหมาะทำบ้านสวนยามเกษียณมาอยู่เป็นเพื่อนบ้านกับพี่เจ้าของได้เลยนะคะ ไฟฟ้า ที่เขายังดึงมาได้ 15 แอมป์ได้นะคะ ติดแอร์ได้ แล้วก็รั้วทำอย่างดีเป็นรั้วตะข่ายแบบนี้ค่ะ เนี่ยหมุดเห็นชัดเลยค่ะ หมุดอยู่ตรงนี้ตรงเสาคู่นี้นะคะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวนกพามาดูของจริง หมุดใบไม้ปิดอยู่นะคะนั่นนะคะกลมๆนะคะ แล้วก็ติดรั้วติดถนนด้านนอกเป็นถนนหินคลุกนะคะ ถนนนะกว้าง6เมตรที่เรา ติดถนน49เมตรนะคะ เดี๋ยวนกแนบโฉนดไปให้นะคะ เนี่ยต้นไม้สูงๆใหญ่ๆ ร่มรื่นลมเย็นๆพัดเย็นๆมาอยู่วัยเกษียณนะคะ ตรงนี้ใกล้เมืองมากเลยค่ะขับรถจาก กลางเมืองนะคะโลตัสตลาด โรงพยาบาลนครนายก 7.1 กิโลนะคะห่างฟิวเจอร์ 8.2 กิโล สนใจติดต่อนกได้นะคะ 063-635-5651 นกนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ